สวัสดีจ้า 大家好，大家好。今日你整餸俾大家睇，今日你整臘菇臘齋嘅，唔係齋嘅，呢個อันนี้วันนี้จะมาทำลาบเห็ดกับเต้าหู้ให้ดูค่ะอันนี้เป็นเห็ดนะคะ เห็ดน่องไก่ค่ะ เห็ดน่องไก่ อันนี้เป็นเต้าหู้呢個雞髀菇，呢個係豆腐，齋豆腐嚟嘅呢個。嗱，唔講咁多啦，唔識介紹啊。นี่ก็จะเป็นหอมผักชี หอมซอย ต้นหอมผักชี แล้วก็จะมีเครื่องปรุงเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ อันนี้ก็จะใส่น้ำไปหน่อยนึง ใส่น้ำไปหน่อยนึงก็จะเปิดไฟนะคะ เราจะมาทำลวกเห็ดให้มันสุกก่อน ต้มน้ำก่อนค่ะ สูตรนี้สูตรที่จะทำนี้คือใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะ อันนี้เป็นลาบ ถ้าใครกินเจก็ทำแบบเจก็แล้วกัน จะกินแบบเจก็ไม่ใส่พริกไทยไม่ใส่หอมซอยอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทำเจนะ มันไม่ใช่เจนะเพราะต้องใส่น้ำปลา ใส่เครื่องทำลาบนั่นแหละจะทำลาบเห็ดน่องไก่กับเต้าหู้ให้ดูค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้เจนั่นแหละเต้าหู้ที่เป็นหลอดๆเป็นหลอดๆแล้วเอามาหั่นซอย เดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดก่อน สูตรนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวต้มน้ำก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้า ตอนนี้ใส่ไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาร้าแค่นี้แหละ ต้ม สูตรนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยค่ะน้ำเดือดแล้วทีเนี้ยชิมน้ำก่อนเค็มไหมหอมมากเลย หอม ทีนี้น้ำเดือดแล้วทีนี้เราก็ใส่ไอ้พวกไอ้เห็ดนี้เข้าไป ใส่ไอ้เห็ดนี้เข้าไปก่อน เต้าหู้เดี๋ยวไว้ทีหลังค่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดมันสุกก่อนแล้วค่อยใส่เต้าหู้ เต้าหู้นี่มันก็สุกอยู่แล้วแหละ เราใส่แค่พอให้มันร้อนก็พอแล้วแหละ ยังไม่ต้องใส่เต้าหู้ค่ะ ใส่เห็ดเข้าไปลวกก่อนค่ะ ให้รอให้เห็ดมันสุกก่อนหรี่ไฟหน่อย ให้เห็ดสุกก่อนนะคะ อันนี้เป็นเห็ดน่องไก่ เราก็จะไม่ใส่เนื้อหมูสับเพราะเราใส่เต้าหู้แทน อันนี้ก็จะแทนเนื้อได้นะนี่พวกเต้าหู้กับเห็ดเนี่ยมันก็จะแทนเนื้อได้ เดี๋ยวเปิดที่ระบายก่อนพี่น้อง ก็จะใส่น้ำสูตรนี้ก็จะใส่ปลาร้าไปหน่อยนึงต้มน้ำปลาร้าใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เห็ดเข้าไปต้ม เพราะเราก็ไม่ได้ใช้เนื้อหมูใส่ใช่ไหมล่ะ เห็ดแล้วก็มาหั่นซอยให้มันนั่นให้มันเล็กหน่อย ต้มให้น้ำมันแห้งก่อนจ้ะพี่น้องเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำเยอะไป ใส่น้ำเยอะไป ใส่เต้าหู้ไปเลยล่ะมันจะได้ น้ำจะได้น้อยๆหน่อยน้ำปลาร้าจะได้ซึมเข้าไปในเต้าหู้ น้ำปลาร้าจะได้ซึมเข้าไปในเต้าหู้จ้ะ อย่างนี้แหละใส่ไปเลย น้ำปลาร้ามันจะได้ซึมเข้าไปในเต้าหู้ เดี๋ยวก่อนนะคะให้ต้มอย่างนี้เนี่ย รอให้น้ำมันแห้งซะก่อน ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ ต้มเห็ดก็จะต้มเห็ดจนกว่าเห็ดมันจะสุกเนี่ยมันก็ใช้เวลาหน่อยนะ เราต้องทำให้เห็ดมันสุกค่ะถึงจะกินค่ะ 呢個叫做ลาบ菇同埋豆腐。可以啲人食齋可以嚟煮齋食嘅。我就會落一啲胡椒粉，ก็จะใส่พริกไทย พริกป่น 辣椒粉，ก็จะใส่มะนาว 落檸檬，ก็จะใส่น้ำปลา 落魚露 ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วค่ะ คั่วเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ落呢個啦，芫茜啊、蔥啊、乾蔥啊落去咯，等佢乾啲水先。ตอนนี้ชิมดูก่อนสิ อร่อย อร่อยหอม อร่อยมากเลยอะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วอร่อยค่ะ ทำลาบออกมาแล้วจะอร่อยค่ะ ดี ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็จะรสชาติจะจืดหน่อยนะ มันก็ไม่นัวนะ จะต้มนานหน่อยนะคะ เพราะใส่น้ำเยอะเข้าไป เห็ดก็ต้องใช้เวลาค่ะ เห็ดนี้ต้มนานหน่อยนะ เห็ดเนี้ย เห็ดอันเนี้ยเพราะว่าเนื้อมันหนา พวกเห็ดนี้มันจะมีแบคทีเรียเยอะ เราต้องต้มนานหน่อยจ้ะพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรคก่อนค่ะ ต้องทำให้มันสุกก่อนค่อยกินจ้ะเห็ดเนี่ย เอาไปลวกเฉยๆไม่ได้หรอก ต้มนานๆหน่อย เพราะว่าใส่น้ำไปเยอะจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ใส่น้ำไปเยอะ ต้มเห็ดก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วต้มเห็ดนะ จริงๆอะนะ ถ้าเอาไปลวกเฉยๆมันก็ยังฆ่าเชื้อโรคไม่ได้ ต้องต้มนานหน่อย เนี่ย ต้มเข้าไปนานหน่อยแล้วทีนี้น้ำปลาร้ามันก็จะซึมเข้าไปในเห็ดกับเต้าหู้ เวลาทำก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ ให้มันเหลือน้ำหน่อยๆ ที่ใส่ข้าวคั่วไปมันก็แห้งแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งก่อน แล้วทีนี้ก็จะปิดไฟ ก็จะปรุงเครื่องแล้ว เริ่มจะแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มอีกนาทีหนึ่งก็จะปิดไฟละ แค่นี้ละพอละ ปิดไฟแล้วค่ะ 熄火 ก็จะใส่พริกไทยเข้าไป เพราะเราใส่น้ำปลาร้า ใส่พริกไทยไปแค่นี้แหละ ที่จริงไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ แต่ชอบความหอม ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อยนึง น้ำปลาไม่ต้องเยอะ เพราะว่าใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว 啲魚露落去 ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ ใส่น้ำมะนาวเข้าไป ใส่น้ำมะนาวเข้าไปค่ะ ตามชอบค่ะ ใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป เครื่อง 落啲材料落去，撈撈撈 ก็จะใส่เครื่องเข้าไป จะใส่พริกป่นก่อน ใส่พริกป่น มันจะไม่เผ็ดมากนะ ก็เผ็ดมากไม่ได้ แล้วทีนี้เราจะมาใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่แค่นี้ ใส่แค่นี้ละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ทีนี้มาคนละทีเนี้ย มันก็จะเสียเวลาในการลวก ในการต้มนั่นแหละเห็ด เพราะเห็ดมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวชิมดูก่อน เอาติ่มกันละ ก็จะอย่างนี้แหละ ลาบเห็ดกับเต้าหู้ค่ะ ชิมดูก่อนพี่น้องว่าอร่อยยัง โอ้ย อร่อย อร่อยมากเลย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหอมมาก อร่อยอย่างนี้เลยพี่น้อง อร่อยแซ่บอีหลี ใส่จานค่ะ อร่อยมากเลยอะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอะ เนี่ยไปทำกินเนี่ยอร่อยกว่าใส่หมูอีกนะ ใส่หมูยังไม่อร่อย ไม่อร่อยเท่านี้เลยอะ ใส่หมูอะ เนี่ยอร่อยกว่าใส่หมูอีกนะ อร่อยมากเลย เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ น่ากินไหม เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยกว่าใส่หมูอีกนะ แล้วลองดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ